การแถลงข่าวนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้วันที่ 24เนี่ยจะเป็นการวิ่งนะครับเปิดตัวนะครับไตร บูรพาซีรีส์4สนามนะครับปีหน้านะครับเริ่มตั้งแต่ที่เป็นเขาอีโต้นะครับเป็นที่ขุนด่านนะครับเป็นที่คลองเพกานะครับแล้วปีหน้าเรามาจบกันที่สนาม4ที่ปางสีดาเหมือนเดิมนะครับก็พรุ่งนี้วิ่งเปิดตัวทดสอบสนามกันนะครับแล้วก็ นะครับของเราคือสุขทันทีที่ได้มาเที่ยวสระแก้วนะครับวันนี้เชื่อว่า เรายังไม่ได้เปิดตัวแต่ว่าท่านมาวันนี้ท่านก็คงมีความสุขนะครับท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับท่องเที่ยวเชิงกีฬานันทนาการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ก็มีนะครับมีครบนะครับครับแล้วก็ ที่ผ่านๆมาเราก็มีกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงกีฬาหลายที่นะครับที่
ท่านภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์นะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะคะ ท่านได้พูดแล้วว่าปีหน้าจะมีแคมเปญสุข
วิ่งเทรลเนี่ยปกติอ่ะเหมือนนักวิ่งหรืออะไรไม่ว่ามาราธอนหรืออะไรต่างๆนะคะก็จะใช้เหมือนทดสอบสมรรถนะทางร่างกาย ตาพญาซึ่งแต่ละผืนป่าเนี้ยค่ะผืนป่ามรดกโลกเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีความสำคัญและมีอะไรอยู่ในนั้นมากมายจะได้เนี่ยค่ะคนที่ได้มาเข้าร่วมเนี่ยนอกเหนือจาก เนี่ยค่ะได้พบปะได้ทดสอบสมรรถนะแล้วเนี่ยตามชุมชนตามอะไรด้วยซึ่งตรงนั้นน่ะเป็นประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ดีที่สุดก็ว่าได้สำหรับ นักวิ่งที่อยากอะไรอะที่พวกอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เขาก็คือจะไม่ใช่นักวิ่งอย่างเดียวละจะเป็น ขอบอกได้เลยว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่งในการที่เนี่ยค่ะในการเป็นนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งด้วยนะคะจะไม่ใช่ประเทศไทยเราก็สนับสนุนกิจกรรมเรื่อง กีฬาต่างๆในหลายๆรูปแบบด้วยกันนะคะ
มาจากนครนายกปราจีนบุรี แล้วก็สระแก้วนะคะ รวมถึงผู้เข้าร่วมแถลงข่าวทุกท่านค่ะ ในส่วนของความร่วมมือค่ะ ต้องบอกว่าททท.เรามีแผนการตลาดในปี 2567 แล้วเราได้มีการบูรณาการร่วมกันกับพันธมิตรก็คือบริษัทเดอะรันไทยแลนด์นะคะ ที่จะสร้างสรรค์กิจกรรมการวิ่งนะคะ ให้บรรจุอยู่ในแผนการตลาดเพื่อส่งเสริมและ ให้นักท่องเที่ยวค่ะเดินทางท่องเที่ยวใน3จังหวัด ซึ่งเป็น3จังหวัดที่ททท.เพื่อให้มีความเชื่อมโยงในการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ เพื่อให้นักวิ่งเนี่ยได้มาสัมผัสในทุกสนามที่เราจัดร่วมกับบริษัทเดอะรันไทยแลนด์นะคะ รวมถึง
นักวิ่งปลอดภัยทุกรายนะครับไม่ต้องห่วงนะครับก็รอลุ้นว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรออกมาหรือเปล่านะครับตอนนี้เราส่งเจ้าที่เข้าไปฝังตัวไว้ในพื้นที่เรียบร้อยแล้วคอย <laughs> ป้องกันนะครับก็ฝากนะครับว่าเราสามอุทยานชาติปางสีดานะครับเรารับรองความปลอดภัยนะครับก็จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับก็ร่วมทำงานกับทางท่านรองกับทางททท.มานะครับเราไม่มีเหตุการณ์นะครับเรื่องของสัตว์ป่าที่ออกมานะครับออกมาแล้วก็ผลักดันเข้าไปนะครับไม่มีเหตุการณ์นะครับ
กลางนะคะ1 2 3ค่ะ1 2
สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กับนักวิ่งทุกคนเลยนะคะ ทั้ง ท่านที่มาร่วม
<laughs> โอเค อ่ะขอบินอีกรอบครับช่างภาพบอกขออีกเทคนะฮะ